บางคนเข้าใจผิดใช่ไหมหัวเชื้อน้ำมันพรายเนี่ยบางคนเราได้ยินแต่เรื่องเล่าว่าเฮ้ยมันต้องป้ายนะเว้ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีข้อห้ามเยอะมากถ้าเป็นทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดเนี่ยเขาผสมแล้วผสมน้ำมันว่านผสมอะไรหัวเชื้อคือแบบเพียวๆอ่ะ
เออๆๆ
นึกออกไหม เข้มข้นแล้วคนโบราณจะบอกเลยว่าหัวเชื้อเนี่ยอยู่ๆคุณจะมาเปิดฝาเอาไปแตะนิ้วเองเนี่ยไปป้ายเขาเนี่ยไม่ได้นะคุณโดนเข้าสู่ผิวหนังเนี่ยมันซึมนะซึมเข้าไปแล้วคุณจะโดนพิษของน้ำมันพรายนั่นด้วยน้ำมันพรายหัวเชื้อมันจะเข้าไปกินถึงกระดูกเลยนะแล้วแก้ยากมากคนโบราณก็ใช้ยังไงรู้ไหมน้องวีเขาใช้สีผึ้งสมมติตรงนี้จะต้องสัมผัสใช่ไหมจะเคลือบด้วยสีแบบสีผึ้งที่แบบเป็นสีผึ้งบริสุทธิ์ที่เขาปลุกเสกแล้วเนี่ยเคลือบให้มันแห้งเพื่อไม่ให้ถึงผิวหนังแล้วนั่นแหละคือการแตะเราไปใช้ถ้าจะใช้หัวเชื้อนะแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เลยเพราะว่ามันการเป็นการก่อกรรมนะ
ยังไงครับ อืม
แล้วเขาจะบอกเลยว่าถ้าไปป้ายแล้วเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเขานะแล้วหลังจากนั้นน่ะอยู่กินกันมา 3-6 เดือนแล้วคุณต้องทยอยพาเขาเนี่ยมาถอนพิษที่คุณป้าย
อืม ครับ
จากเกจิอาจารย์ที่เขามีวิทยาคมถ้างั้นเนี่ยเป็นบ้านะ <laughs> เป็นเล่นไปเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะสอนกันมาอย่างนี้แต่บางทีเราเข้าใจจากที่เราฟังหรือเรารับข้อมูลมาว่าโอ๊ยแค่ป้ายก็ได้สาว
อื ม ครับ อื
เราคิดแค่นั้นใช่ไหมแต่จริงแล้วมันน่ากลัวนะ
มๆ